จบข่าวและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี สี่สิบหก คืนนี้ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างยิ่งใหญ่ ประกบคู่ชิงชัยเข็มขัดแชมป์โลกถึง สาม เส้นครับ พร้อมระเบิดความมันระดับ ห้า ดาวส่งตรงถึงคุณผู้ชม คู่เอกไฟหยุดโลกวันนี้ซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทพร้อมขึ้นเวทีป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สองพบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเดียวกันหลังจากทั้งคู่ต้องคลาดแคล้วกันมาถึงสองครั้งติดตามชมกันได้อีกอึดใจเดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ สุขังนิราสาสุปติ ผู้ไม่มีความคาดหวังย่อมหลับเป็นสุขค่ะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยปรากสาธารณรัฐเช็กครับที่เกิดเหตุกราดยิงเมื่อวานนี้โดยมือปืนเป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบสี่ ปีทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง สิบสี่ คนบาดเจ็บอีก ยี่สิบห้า คนวันนี้ก็มีประชาชนพากันไปจุดเทียนและวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับเหยื่อที่เสียชีวิตทางการประกาศให้ไว้อาลัยทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ